สวัสดีครับทุกคนพบกับแบงค์ร้อยลำเพลิน Official นะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ จังหวัดเพชรบุรีนะครับผมกำลังเดินทางเข้าไปงานอยู่ที่ กรุงเทพนะครับ วันนี้งานอยู่ที่ตะวันนาบางกะปินะครับผม อ่า บอกหัวราคาบัตรเท่าไหร่นะครับแต่ว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านประจำนะครับผมร้านที่ผมชอบแวะซื้อขนมนะครับผมหม้อแกงนะครับผมไปฝากบอสไปฝาก ไปฝากบอสไปฝากทีมงานไปฝากทีมคุณครูนะครับผมอยู่ที่เวทีนะครับ เวลาผมกลับบ้านผมก็จะแวะตลอดจะมีสองร้านที่ผมแวะแต่ส่วนมากผมจะแวะร้านนี้เพราะว่าร้านนี้เขาจะแพ็ค เขาจะแพ็คแยกให้ผมแบบนี้แต่ว่าสูตร เหมือนกันเลยนะครับผม แล้วก็ ป๋าเขาจะชอบแยกแบบนี้ให้ผม สบายเลยเวลาเอาไป เวลาเอาไปแจกเอาไปให้กสิง่ายนะครับผมแต่ว่า อีกร้านนึงจะเป็นซื้อให้แต่พี่เอผู้เดียวนะครับผมซื้อให้แต่ครูเอคนเดียวเพราะว่าเพิ่นจะชอบกินร้านนั้นเป็นประจำนะครับผมแต่ว่าอันนี้ก็คือ ซื้อไปฝากทุกคนนะครับผมก็จะเป็น ร้านนี้นะครับผมแม่ประทินนะครับผม แต่ว่าความแซ่บความอร่อยกะบ่ต่างกันครับผมแต่ว่ากะสิมีสูตร ต่างกันเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็จะมีก็จะมีทีเด็ดของร้านนะครับอันนี้น้องสาวกำลัง คิดเงินให้อยู่นะครับผมกำลังเขียน กำลังเขียนหน้ากล่องนะครับผมว่าของใครบ้างนะครับผมนี่ คุณป๋ากำลังจัดการให้นะครับผมก็จะมาซื้อร้านนี้ประจำแล้วก็ ป๋าก็จะจำได้บ้างจำไม่ได้บ้าง แต่ถ้ามากับแม่คิดว่าจะจำได้ ถ้าถ้าผมมากับแม่คิดว่าป๋าจะจำได้ นะครับผม จะเป็นของฝากจากเพชรบุรีนะครับผมหลายๆคนก็สิหลายๆคนก็สิงงว่าถ้าบ้านแม่งอยู่หัวหินเป็นหยังคือต้อง มาซื้อของซื้อหยังอยู่เพชรบุรีตลอดคือหัวหินเนี่ยจะติดกับเพชรบุรีกว่าประจวบนะครับผมจะอยู่ใกล้กับเพชรบุรีกว่าประจวบแล้วก็เพชรบุรีนี่สิเป็นทางผ่านของกรุงเทพอยู่แล้วนะครับผมเวลา เฮ็ดธุระเฮ็ดหยังส่วนมากจะเข้ามาเฮ็ดอยู่เพชรนะครับผมบ่ได้บ่ได้ไปเฮ็ดอยู่ประจวบเพราะประจวบที่สิไกลออกไปกว่านะครับผม นี่นะครับเยอะเลยนะครับวันนี้ ซื้อไปฝาก น้องๆหมู่ๆเพื่อนๆนะครับผมแล้วก็ทีมครูนะครับผม ทีมครูแล้วก็ ผมไม่แน่ใจว่าพ่อโจจะอยู่หรือเปล่าเพราะพ่อโจต้องไปรับขวัญน้อง YouTube นะครับ นี่แหละครับพี่น้อง อย่าลืมนะครับผมนี่แม่แม่ แม่แม่ก็แพ็คของให้นะครับผม สิเป็นแฟนคลับแบงค์ร้อยเนี่ยกับปันนี้นะครับผม ไป เสร็จแล้วนะครับ
ต้องไปส่งที่รถ
ฝากด้วยนะครับทุกคนใครผู้ใดที่ผ่านไปผ่านมานะครับผมถนนสายเพชรบุรีแต่ว่าอันนี้เขาเรียกขาเข้าใช่ไหมครับป๋าขาเข้ากรุงเทพครับผมจะอยู่ที่ปั๊มพีทีนะครับผม
พอจะถึงพระรามสอง
อ่าขาเข้ากรุงเทพก่อนถึงถนนพระรามสองนะครับ ใครที่ผ่านไปผ่านมาสามารถแวะได้นะครับผมคุณป๋าใจดีมากนะครับผมป๋าขอบคุณครับ สามารถแวะได้นะครับทุกคน ถูกด้วย คันสีดำครับ เดี๋ยวผมไปเคลียร์รถก่อน นี่แม่เอามาส่งด้วยนะครับ เข้าฝั่งนี้ครับแม่ มันจะเข้าได้ไหมนี่
น้องคนนั้นสั่งอะไรข้างหลังข้างหลัง
นี่ครับ เอาเข้านี่เลยเพราะว่ามันจะได้อยู่ในแอร์
อ๋อ
ครับ ได้ไหมครับ ขอบคุณนะครับ แม่ขอบคุณครับ
จ้าจ้า
ครับพี่น้อง เสร็จแล้วนะครับผม นี่ เกือบเต็มรถนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่กรุงเทพเลยนะครับผม เอ่อ งานวันนี้อยู่ที่ ตะวันนานะครับผมข้างๆติดกับเดอะมอลล์บางกะปิเลยนะครับผมเอ่อ อยู่ที่เขตบางกะปินะครับผมถนนลาดพร้าวนะครับผมจากไหนทุกคนครับฝากพี่น้องไปให้กำลังแรงใจแรงเชียร์ให้กับทีมงานนะครับผมให้กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนนะครับ
ห้องน้ำแป๊บ
โอเค น่าจะเริ่มทำการแสดงประมาณหนึ่งทุ่มนะครับผมเพราะว่างานกรุงเทพก็จะเริ่มหนึ่งทุ่มปกตินะครับผม นี่แหละครับผมถ้าเกิดมาบ้านจะ ส่วนมากนี่สิสีมีสองอย่างสิจะได้แวะเป็นเป็นของฝากให้ทุกคนกับสิมีขนมนี่แหละครับผม ขนม แล้วก็ กับข้าวของแม่แต่กับข้าวของแม่ก็มีอยู่ในรถอยู่นะครับผมถ้าบ่ได้เอากับข้าวแม่ไปฝาก ทุกคนนี่ บ่แม่นว่าบ่แม่นว่าทุกคนที่อยู่งานนี่สิสิน้อยสิน้อยนะครับผมแม่เองก็จะน้อยนะครับเพราะว่าแม่เป็นคนที่มักเฮ็ดกับข้าวไปฝากไปฝากอ่า เพื่อนๆไปฝากแม่โดมไปฝากทีมคู่ทีมแม่ๆอยู่อยู่หลังฮ้านตลอดนะครับผมทุกคนก็จะได้กินตลอดแต่ว่ามื้อนี้บ่มีแกงหน่อไม้นะครับเพราะว่าแม่เฮ็ดบ่ทันนะครับผม มื้อเช้านี้แม่ก็ค่า เคลียร์ชุดเคลียร์หยังให้น้องนะครับผมเพื่อสิ เพื่อสิ เฮ็ดชุดเฮ็ดหยังแล้วก็เกือบเช้านะครับผมแล้วก็ตอนเช้าก็เอาชุดไปไปให้ช่างเพิ่นเขาซิปให้นะครับผมก็เพื่อสิแล้วเพื่อหยังแม่ก็แล่นแล่นให้เพราะว่าอยากให้ลูกชายนอนหลับเพราะอยากให้ลูกชายนอนเอาแรงในการจะขับรถต่อนะครับผมก็เลยเป็นธุระในการแล่นเคลียร์ชุดเคลียร์หยังให้ลูกนะครับผมเพราะว่าแบ่งเฮ็ดโครงเฮ็ดหยังแล้วแล้วก็เฮ็ดส่งให้กับ ทีมทีมแม่ที่ที่รู้จักกันนะครับผมในการที่ใส่ซิปเข้าไซส์ให้นะครับผมเข้าไซส์เข้าไซส์ของชุดแต่ละชุดนะครับผมก็จะมีทีมแม่อยู่บ้านทำให้นะครับ แม่เพิ่นก็สิแล่นแล่นธุระให้นะครับผม นี่แหละครับมาบ้านก็บ่แม่นว่าสิได้พักผ่อนหรอกครับมีแต่แนวเฮ็ดนะครับผมเพราะว่าแบงค์ร้อยนี่เป็นคนที่บ่มักอยู่ซื่อนะครับผมก็สิเฮ็ดหลายๆอย่างนะครับผมคันว่างหลายก็เฮ็ดชุดเฮ็ดหยังเพราะว่าจะมีชุดของบอมแบมนะครับผมชุดของฮักแพงที่จะเฮ็ดส่งไปให้น้องนะครับเพราะว่าน้องก็บ่นบ่นตลอดเลยว่า บ่บ่มีชุดใหม่ใส่นะครับผมก็สิ ทักมาบ่นกับอ้ายตลอดก็ ผมก็ ความเป็นแบงค์ร้อยนะครับผม ก็มีไวน์ที่จะทำให้น้องนะครับผมต่อไปก็จะมีของแม่ปีนะครับผมที่ที่ที่จะทำที่จะทำในส่วนของชุดเพลงโชว์ให้นะครับผม ครับ กับกับบ่ได้บ่ได้ซีเรียสนะครับผม ถ้ามีเวลาว่างผมก็เฮ็ดได้นะครับผมไม่แบงค์ไม่ได้แบงค์ไม่ได้ซีเรียสว่า จะต้องแบบ จะต้องพักต้องอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเวลาพักเราก็เราก็มี limit ในการพักอยู่แล้วนะครับผม พักได้เท่ากับเฮ็ดได้นะครับผม ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์แบงค์ว่าน่าจะดีที่สุดนะครับ นี่แหละครับทุกคน ในระหว่างที่รอน้องเข้าห้องน้ำนะครับ ตอนนี้ก็พักรถ แมตช์แรกนะครับผม อืม อย่าลืมนะครับทุกคนถ้าเกิดว่าใครผ่านไปผ่านมานะครับผม แถวนี้นะครับผมหรือว่าไปเที่ยวกลับบ้านนะครับผมอยากซื้อของฝากไปฝากเอ่อ ไปฝากคนสำคัญหรือไปฝากเพื่อนๆนะครับผม อันนี้ได้เลยนะครับผมผมว่าอร่อยนะครับผม รสชาติดีนะครับผมแล้วก็เขาทำสดใหม่อยู่แล้วครับผมแล้วก็ คือของหวานเมืองเพชรสูตรจะไม่ต่างกันมากเพราะว่าวัตถุดิบเขาใช้เป็นตัวเดียวกันอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าบางร้านก็อาจจะมีความหนักความเบาที่ต่างกันหน่อยนะครับผมความหวานหนักหวานเบาต่างกันนะครับผมจังใดก็ฝากทุกคนนะครับติดตามแบงค์ร้อยเนี่ยนะครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมอย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดไลค์กดถูกใจหรือถ้าอยากคอมเมนต์อย่างบอกกันคอมเมนต์ได้นะครับแบงค์อ่านทุกอันเลยแต่ว่าแบงค์อาจจะไม่มีเวลาได้ตอบนะครับเพราะว่าแบงค์ขับรถแน่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แน่หลายอย่างนะครับผม นะครับผมฝากทุกคนนะครับติดตามทุกช่องเลยนะครับที่เป็นอ่าลำเพลิน Official นะครับผมแล้วก็อย่าลืมมาให้กำลังใจนะครับผมคืนนี้นะครับที่ตะวันนาบางกะปินะครับผมแล้วก็วันต่อๆไปก็ใกล้ที่ไหนไปให้กำลังใจที่นั่นนะครับผมติดตามคิวงานได้ที่หน้าหน้าเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับผมแล้วก็ติดตามแบงค์ร้อยได้ได้ทุกช่องทางเลยนะครับผมที่เพื่อนทายผมนะครับ <laughs> แล้วก็ อย่าลืมนะครับสำคัญเลยอุ๋งอิ๋งแดนนะครับคืนนี้เราจะมีอะไรให้รับชมนะครับคืนนี้เราจะมีอะไรไปเซอร์ไพรส์นะครับเดี๋ยวแบงค์ร้อยไปไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับฝากทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับ